สวัสดีจ้าพบกันนะจ๊ะกับช่องของเต้ยไตรยาเปิดดวง สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน จะสื่อสารอะไรถึงคุณ เรามาดูกันซิว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน จะสื่อสารอะไรถึงคนที่ผ่านมาพบคลิปนี้นะจ๊ะ เป็น Random นะการอ่านพลังงานโดยรวมภาพรวมนะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับดวงของคุณก็ได้เนาะ อาจจะตรงเป็นบางเรื่อง หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะ ดูเพื่อความเพลิดเพลินเนาะ ดูเล่นๆนะ ไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปให้กับช่องของเราด้วยนะจ๊ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน จะสื่อสารอะไรมาถึง คุณในตอนนี้นะจ๊ะ อ่ะล่วงมาแล้วเจ็ด เจ็ดเหรียญ เดี๋ยวนะเราจะมาลุ้นๆพร้อมๆกัน เดี๋ยวค่อยอ่านทีเดียวเลย เจ็ด แปด เก้า สิบ เดี๋ยวมาลุ้นที่หลังอีกห้าใบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินจะบอกอะไรคุณสิ่งที่รอคอย เจ็ดเหรียญการเงิน ใครลงทุนเนาะใครลงทุนลงหุ้นอะไรเอาไว้คุณกำลังจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตคุณกำลังจะได้ในสิ่งที่คุณรอคอยนะการเงินโดดเด่นนะไพ่เจ็ดเหรียญการเงินโดดเด่นเนาะการเงินที่คุณรอคอยคุณปรารถนาเรื่องการเงินคุณรอคอยเรื่องการเงินเนาะคุณไปลงทุนลงหุ้นอะไรเอาไว้นะคุณกำลังจะมีโอกาสสุขสมหวังในสิ่งสิ่งนั้นคุณกำลังจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตนะผลผลิตจากสิ่งที่คุณกระทำกำลังจะงอกเงยกำลังจะงอกงามกำลังจะส่งผลให้คุณน่ะได้เก็บเกี่ยวผลิตผลนั้นเออการเงินที่คุณรอคอยนะการพิจารณาในสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยคุณกำลังจะสมหวังเนาะหลังจากที่เหน็ดเหนื่อยมาสักระยะหนึ่งแหละเนาะภาระเนาะ การภาระการแบกรับเนาะการรับผิดชอบการงานสิ่งต่างๆที่คุณกระทำที่คุณเหน็ดเหนื่อยเนาะสิบไม้ สิ่งที่คุณแบกรับในสิ่งที่คุณตั้งจิตตั้งใจทำในสิ่งที่คุณลงมือทำสิ่งที่คุณเหน็ดเหนื่อยมาสักระยะหนึ่งแล้วหรือว่าในช่วงเนี้ยคุณมีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบหรือว่ามีภาระหน้าที่อะไรที่จะต้องทำนะแต่สิ่งสิ่งนั้นเนี่ยคุณไม่ได้เหนื่อยเปล่าคุณไม่ได้เหนื่อยฟรีนะคุณกำลังจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตนั้นเออคุณกำลังจะได้เก็บเกี่ยวกอบโกยในสิ่งสิ่งนั้นเออนะ อ่า Hangman การรอคอย โอ้โห บางคนนี่มองเห็นพลังงานของใครบางคนที่ช่วงเนี้ย เหนื่อยกับความรู้สึก หนักกับความรู้สึก คิดวนไปวนมาแบกรับกับความรู้สึกคิดเยอะคิดมาก เออ แบกรับกับความเหนื่อย แบกรับกับภาระ แบกรับกับปัญหา แบบแบกรับกับหน้าที่ในสิ่งที่ต้องทำหรือสิ่งที่ต้องรับผิดชอบนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันสิ้นสุดการรอคอยนะ บอกเลยคุณกำลังจะได้รับข่าวดี มีงานเฉลิมฉลอง มีเรื่องดีๆเกิดขึ้น มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะ สิ่งที่คุณรอคอยคุณกำลังจะสมปรารถนา สิ่งที่คุณรอคอยคุณกำลังจะสมหวังนะ พูดได้ว่ามันเหมือนว่าสิ้นสุดการรอคอยอ่ะ เออนะ คือกำลังจะสมหวังและกำลังจะสำเร็จและในสิ่งที่คุณตั้งจิตตั้งใจทำในสิ่งที่คุณลงมือทำเนี่ย สิ้นสุดการรอคอยไพ่สามถ้วยการเฉลิมฉลองสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นนะ ข่าวดีกำลังจะเข้ามาในเร็วๆนี้เนาะ การเงิน อ่ะ เด็กให้โชคเนาะ เด็กถือเหรียญการเงินมา เด็กให้โชคมานะ ในสิ่งสิ่งนี้ในจุดจุดนี้ อืม ได้มีความรู้สึกว่าข่าวดีจากคนอายุน้อย หรือการเงินของคุณกำลังจะค่อยๆทยอยเข้ามามีโชคมีลาภในเรื่องการเงิน ใครรอคอยเรื่องการเงิน ใครรอคอยข่าวดีเรื่องโชคลาภทางการเงิน คุณมีโอกาสได้รับข่าวดีเรื่องนั้น คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จเรื่องนั้น หลังจากที่มันเหนื่อย หลังจากที่มันย่อท้อ หลังจากที่มันทรหดอดทน หลังจากที่มันรู้สึกว่ามันแบกรับกับภาระปัญหาหน้าที่อะไรบางสิ่งบางอย่างมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยคุณกำลังจะได้สมหวังในสิ่งสิ่งนั้นนะ สิ่งที่คุณรอคอยกำลังจะสมปรารถนาเนาะ งานโซเชียลงานออนไลน์โดดเด่นนะไพ่สองไม้ อ่า งานต่างประเทศก็โดดเด่น เออเนาะ คุณกำลังจะสมหวังในสิ่งสิ่งนั้น คุณกำลังสิ่งที่คุณเฝ้ามองเฝ้ารอเฝ้าคอยสิ่งที่คุณเอ่อบางคนไปอธิษฐาน เออนะ บางคนอธิษฐานถามว่าสำเร็จไหม ถามว่าสมหวังไหม สมหวังนะ ได้มองเลยว่าสมหวังนะในสิ่งสิ่งนี้ อื้อหือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินเนาะ บอกกับคุณว่า ช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่ต้องปฏิบัติ เป็นช่วงที่ต้องใช้สมาธิ อ่า เป็นช่วงที่เซนส์คุณนะค่อนข้างดี เซนส์คุณค่อนข้างจะแม่นยำนะ ลางสังหรณ์ ลางสังหรณ์ค่อนข้างดี ค่อนข้างแม่นยำบางคนนะ บางคนเนี่ยมีของ บางคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือที่เคารพที่บูชา บางคนเป็น พ่อหมอแม่หมอ เออ เนาะ บางคนเป็นพ่อหมอแม่หมอนะ อ่า และอีกอย่างหนึ่ง ในช่วงเนี้ย ในสภาวะช่วงเนี้ย การปฏิบัติ การกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์การขอพรเนาะเออคุณกำลังจะส่งผล คุณกำลังจะสำลิดผลและช่วงเนี้ย มันเหมือนกับว่านะมันเหมือนกับว่าในสิ่งที่คุณปรารถนาในสิ่งที่คุณรอคอย มันเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้มันอาจจะห้าสิบห้าสิบลูกผีลูกคนมันอาจจะสำเร็จไหมมันอาจจะได้ผลไหมมันอาจจะสมหวังไหมคุณยังไม่แน่ใจคุณยังรู้สึกว่าเออเอายังไงดีเนี่ยอะไรอย่างเนี้ยห้าสิบห้าสิบถ้าถามว่าในสิ่งตรงนี้ในจุดตรงนี้เนี่ยเต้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 ยทายเลยคนที่ผ่านมาพบคลิปเนี่ยสมหวังนะสมหวังนะสมหวังนะประสบความสำเร็จไพ่ราชาเหรียญความมั่งคั่งความร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์แฮงแมนสิบไม้สิ้นสุดการรอคอยสิ่งที่เหนื่อยนะสิ่งที่เหนื่อยภาระปัญหาที่ต้องแบกรับต้องรับผิดชอบมันจะคลี่คลายไปในทางที่ดีเออส่งผลไปในทางที่ดีนะหรือคุณมีภาระอ่าเขาเรียกยังไงอ่ะมีภาระหนี้สินมีนู่นมีนี่ที่ต้องจับจ่ายที่ต้องรับผิดชอบคือมันจะ เขาเรียกว่ายังไงมันจะมีทางคลี่คลายเออนะมันจะมีทางคลี่คลายไปในทางที่ดีเกิดขึ้นไพ่ราชาเหรียญเออผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ได้นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือเออนะหรือไม่งั้นตัวคุณเองก็กำลังจะมีโอกาสได้มั่งคั่งร่ำรวยประสบความสำเร็จเออประมาณนี้เลยเก้าดาบเครียดซีเรียสนอนไม่หลับ เออ The World โอ้โหความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นน่ะ สิ่งที่คุณกังวลนะไม่ต้องกลัวเลยในสิ่งที่คุณกังวลคุณวิตกกังวลคุณกินไม่ได้คุณนอนไม่หลับคุณรู้สึกไม่สบายใจคุณรู้สึกเครียดนะมันอาจจะเป็นสภาวะอารมณ์ของคุณในช่วงจังหวะหนึ่งก็ได้แต่ถามได้เลยนะใครที่มีปัญหาเรื่องการเงินการเงินคุณจะดีขึ้นการเงินคุณจะคลี่คลายขึ้นไพ่ The World มาความสุขความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ความสมหวังจะเกิดขึ้น The World เนี่ยก็เป็นไพ่ที่ มีความหมายดีลำดับต้นๆเลยในสำหรับไพ่นะเพราะฉะนั้นไพ่ The World ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกถึงว่าศักยภาพแห่งความอุดมสมบูรณ์กำลังจะเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณนะปัญหาเรื่องราว ที่มันเครียดที่มันตึงเออในก่อนหน้านี้สักระยะเวลาหนึ่งกำลังจะคลี่คลายส่งผลให้คุณเนี่ยได้ได้มีช่วงจังหวะเออเวลาที่รู้สึกมีความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นเออในช่วงจังหวะเวลาต่อจากนี้นะเออใครทำงานต่างประเทศใครอยู่ต่างประเทศบ้างเอ่ยใครอยู่ต่างประเทศโดดเด่นนะบอกเลยนะใครอยู่ต่างประเทศโดดเด่นใครทำงานต่างประเทศโดดเด่นใครทำงานออนไลน์ก็ค่อนข้างโดดเด่นนะพลังงานของไพ่ The World ความสุขความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ใครไปมูกับพญานาคราช เออนะองค์เทพเทวดาสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินท่านส่งมาเนาะใครไปมูไปขอพรพญานาคราชนะใครไปขอพรเออเจ้าแม่กวนอิมใครไปขอใครเพิ่งขอทำพิธีขอเงินพระจันทร์มาบ้างเอ่ยนะใครเพิ่งทำพิธีขอเงินพระจันทร์มาบ้างเอ่ยเมื่อวันที่เก้าเออวันที่เก้าเนี่ยเป็นวันขอเงินพระจันทร์นะใครใครเพิ่งทำพิธีขอเงินพระจันทร์เออนะคุณจะสมหวังคุณจะสำเร็จนะบางคนจะมีโชคมีลาภแบบฟุกๆด้วยนะ บางคนจะมีโชคมีลาภแบบฟุกๆด้วยนะ ความสุขความสมหวังความอุดมสมบูรณ์ไพ่ The World จะเกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณนะ การเงินคุณจะดีขึ้นนะ มันจะสิ้นสุดการรอคอยสิ่งที่เหนื่อยสิ่งที่เป็นภาระสิ่งที่รับผิดชอบ ในสภาวะปัญหาที่คุณเคยแบกรับเอาไว้ มันจะมีทางออกหรือจะค่อยๆคลี่คลายไปในในสถานการณ์ที่มันโอเคและก็ดีขึ้นอ่ะเรามาลุ้นกันอีกห้าใบนะ มาดูซิว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดา สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดินเนี่ย ท่านจะบอกอะไร อื้อหือท้ายสำรับคุณเป็นสิบเหรียญ ท้ายเด็กคุณเป็นสิบเหรียญนะ ถือว่าเลิศ เลิศนะ มั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์เป็นเศรษฐีนะ บางคนได้เงินก้อนใหญ่นะ เงินคือเงินก้อนของแต่ละคนเนี่ยตามบุญตามวาสนาของแต่ละคนไม่เท่ากันนะ บางคนหลักหมื่นหลักแสน หลักล้าน หลักหลายๆล้านก็มีนะ เป็นเช่นนี้เลยนะ ใครลงหุ้นลงทุนเนี่ยต่อยอดต่อยอดเงินใครทำเกี่ยวกับการต่อยอดต่อต่อดอกเงินยอดเงินเนี่ยโอ้ยประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยการเงินไหลมาแบบโฟลว์เลยนะสิบเหรียญเนี่ยเป็นไพ่ที่รวยที่สุดในสำรับเลย ราชินีเหรียญอื้อหือ ราชาเหรียญราชินีเหรียญคุณจะเจอทั้งคนที่อุปถัมภ์ช่วยเหลือคุณทั้งหญิงและก็ชาย ทั้งราชาเหรียญราชินีเหรียญนะ อีกอย่างหนึ่งนะ ดวงของคุณเนี่ยเป็นดวงที่ช่วงเนี้ยหยิบจับทำอะไรเป็นเงินเป็นทองเป็นดวงที่ช่วงเนี้ยมือขึ้นนะ แล้วเป็นดวงที่ช่วงเนี้ยมีคนสนับสนุนคุณเออนะ การเงินคุณจะดีนะ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งชายและหญิงช่วยเหลือเกื้อหนุน ราชาเหรียญกับราชินีเหรียญคือระดับระดับบิ๊กอะระดับสูงระดับคิงเลยเออ เพราะฉะนั้นเนี่ยความโชคดีจะเกิดขึ้น ไหนใครบูชาองค์พระแม่ลักษมีคู่กับอาองค์พระนารายณ์บ้างโหเลิศอยู่นะ ขอพรเป็นคู่นะ ใครบูชาปู่นาคราชคู่กันกับย่านาคราชมั่งเออนะ ก็เลิศอยู่นะ ขอเงิน นะ ประสบความสำเร็จนะในช่วงจังหวะเวลานี้นะ แล้วช่วงเนี้ยเออเขาเรียกยังไงอ่ะ สื่อโดดเด่นนะ ทางสื่อโซเชียลสื่ออะไรโดดเด่นนะไพ่ Devil ไพ่ Devil ได้เงินนะ ได้เงินแบบลับๆ ได้เงินแบบมืดๆนะ ได้เงินแบบลับๆ หรือว่าได้เงินจากเทวดา ได้เงินจากการเสี่ยงโชค ได้เงินจากออนไลน์ก็ได้นะ ในช่วงจังหวะเวลานี้ได้เงินโดยเสน่หาก็ได้ ในช่วงจังหวะเวลานี้นะ อีกอย่างหนึ่งในยามค่ำคืนนะ ใครเนี่ยเห็นไหมไพ่ Devil กับไพ่เออเทพีพระจันทร์ขึ้นมาเลย ได้มีความรู้สึกว่าใครขอพรขอโชคขอลาภหรือทำพิธีขอเงินในช่วงจังหวะกลางค่ำกลางคืนเนี่ยโอ้ยประสบความสำเร็จมีโอกาสสมหวังบอกได้เลยนะ มีโอกาสสมหวังนะไพ่ลาไพ่อัศวินถ้วยข่าวดี ข่าวดีมาแน่นอนใครโสดมีโอกาสนะในเราต้องพูดเรื่องความสัมพันธ์นิดนึงนะในด้านคนโสดคุณมีโอกาสเจอคู่ที่อุปถัมภ์ค้ำชูเป็นคู่ทรัพย์คู่โชคเป็นคู่สนับสนุนเป็นคู่เงินคู่ทองเป็นคู่ที่พากันมั่งคั่งร่ำรวยแล้วคุณกับเขาเนี่ย มันมัน มันเหมือนกับว่าเดวิลกับอัศวินถ้วยเนี่ยได้มีความรู้สึกว่ามันตัดกันไม่ขาดมันมันหนีกันไม่พ้นนะเออเป็นดวงชะตาที่ต้องเอาหมุนเวียนเจอกันอะไรประมาณนี้นะไม่รู้ละนะมันจะเป็นตามดวงนี้อันนี้เป็นเป็นบางกรณีนะเป็นบางเป็นบางคนนะใครที่มีคู่อยู่แล้วบอกเลยว่าคู่อุปถัมภ์คู่ให้โชคนะหรือถ้าใครไม่ได้โฟกัสเรื่องคู่การเงินคุณจะมาคุณจะมีคนช่วยเหลือคนอุปถัมภ์ มีผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งชายและหญิงช่วยเหลืออุปถัมภ์ข่าวดีเรื่องการเงินจะเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณนะ มันจะมีคนเสนออะไรบางสิ่งบางอย่างแต่คุณอาจจะรู้สึกว่ากังวลไปเองคุณเบื่อไปเองคุณไม่ยอมรับรู้อะไรคุณเครียดคุณซีเรียสคุณคิดเยอะคุณอาจจะกังวลคุณอาจจะไม่ได้รับข้อเสนอของเขาหรืออาจจะยังไม่ได้ฟังเสียงเสียงนั้นหรืออาจจะมีคนพยายามเข้าหาคุณในเรื่องความรักความสัมพันธ์แต่คุณน่ะก็ประมาณว่ายังไม่ได้รับรู้ในสิ่งสิ่งนั้นอย่างเต็มที่นะในเร็วๆนี้จะมีคนมาหยิบยื่นโอกาสหยิบยื่นความรักหรือว่าหยิบยื่นข่าวดีทั้งเรื่องการเงินหรือว่ามายื่นอะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณเป็นสิ่งที่ดีก็แล้วกันนะที่คุณกำลังจะได้รับในเร็วๆนี้ไพ่ปิดท้ายเป็นไพ่ The Emperor โอ้โห เป็นไพ่ใหญ่นะไพ่ The Emperor เป็นไพ่ความมั่นคงเป็นไพ่ผู้หลักผู้ใหญ่ใครบูชาพระพิฆเนศใครบูชาท้าวเวสสุวรรณนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ระดับบนระดับสูงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นมหาเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นระดับพระพิฆเนศระดับท้าวเวสสุวรรณนะท่านบอกว่าในสิ่งสิ่งนี้คุณกำลังจะได้รับคุณกำลังจะสมปรารถนาเร็วๆนี้คุณจะมีข่าวดีอะไรเกิดขึ้นหนึ่งเรื่องเออจะมีคนหยิบยื่นข่าวดีมาให้หรือว่าจะได้รับข่าวดีทางด้านการเงินหรือบางคน กำลังจะมีโอกาสมีความมั่งคั่งและความร่ำรวยและความอุดมสมบูรณ์อย่างเต็มที่เต็มเปี่ยมเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณนะมูตรงไหนเออองค์เทพเทวดาสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินบอกว่ามูกับอะไรดีแม่ช่วงนี้จะปังมูกับอะไรดีแม่ช่วงนี้จะเลิศนะเต้ยบอกเลยองค์พระพิฆเนศองค์ท้าวเวสสุวรรณองค์พระแม่ลักษมีองค์พระนารายณ์แล้วก็พญานาคราชปังมากเลิศมากเออประมาณนี้เลยนะอ่ะนี่เป็นข่าวดีจากองค์เทวดาสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินที่สื่อสารมาบอกคนที่ผ่านมาพบคลิปนี้สุขสมหวังทุกเรื่องที่ปรารถนานะคะองค์เทพเทวดาครูอาจารย์ปกปักรักษาหนุนนำค้ำชูนะจ๊ะโชคดีทุกคนมีโชคมีลาภมีเงินมีทองประสบความสำเร็จหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะจ๊ะสวัสดีจ้า